กราบเรียนคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉัน นางสาวกิตติยา สุตพรม กำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่2 สาขาการบัญชี ชมรมวิชาชีพ การบัญชีหน่วยโนนดินแดง วิทยาลัยเทคโนโลยีและการจัดการโนนดินแดง วันนี้ดิฉันจะมาพูดในที่ชุมชนเรื่อง การใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก เชิญรับฟังได้เลยค่ะ ในชีวิตประจำวันของเรา ถุงพลาสติกถือเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวอย่างหนึ่งของเรามากที่สุด เราใช้ถุงพลาสติกใส่สิ่งของเครื่องใช้ทั้งอุปโภคบริโภค เรียกได้ว่าเห็นไปทางไหนก็เจอ ก็เพราะว่าถุงพลาสติกสามารถผลิตได้อย่างรวดเร็วในปริมาณมาก ด้วยต้นทุนที่ต่ำ แต่เมื่อกาลเวลาผ่านยาวนานมาจนถึงปัจจุบัน พลาสติกที่เราเคยใช้กันก็กลายเป็นมลพิษจำนวนมาก เพราะขยะจากพลาสติกกลายเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมในระดับโลก ที่ก่อให้เกิดปัญหามลภาวะต่างๆ ตามมามากมาย เพราะสารพิษที่อยู่ในพลาสติกสามารถกระจายในอากาศ ปนเปื้อนในแหล่งน้ำ ดิน และอาหาร สร้างผลกระทบมากมายต่อมนุษย์ และสิ่งมีชีวิตต่างๆ รวมถึงเป็นสาเหตุสำคัญที่ก่อให้เกิดภาวะโลกร้อน ปัญหาต่างๆ เพราะถุงปัญหาต่างๆที่เกิดเพราะถุงพลาสติก จึงช่วยกันใช้ถุงผ้าแทน เพื่อช่วยลดการเกิดปัญหาต่างๆ เพราะถุงผ้าทนทานและใช้งานได้หลายครั้ง และช่วยลดการสารปนเปื้อนที่ก่อมะเร็ง ช่วยลดปริมาณขยะมูลฝอย ไม่ทำให้เกิดแก๊สเรือนกระจก และช่วยการเผาผลาญเชื้อเพลิง พัฒนาความยั่งยืนทางธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พร้อมคุณธรรมชีวิตให้สังคม ดิฉันขอจบการพูดในชุมชนเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ